เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตุ๊กพามาเดินซื้อของที่ถนนท่าดินแดงค่ะ ตุ๊กมาเดินที่นี่เวลาประมาณ 11 โมงกว่าๆนะคะ ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ข้าวมันไก่ร้านนี้อร่อยค่ะ น้ำจิ้มจะออกเผ็ดนิดนึงค่ะ
ข้าวมันไก่อกไก่อะค่ะสองห่อไม่เอาหนัง ขอเท่าไหร่ฮะ ขอเท่าไหร่
เอาข้าวมันไก่พิเศษจานนึง
มีเลือดไหม
เลือดมีอยู่ครับ
ข้าวผัดกุ้งไก่
แยกไหมถึงแยกไปเลย
พี่ขายถึงกี่โมงอะคะ
ประมาณเที่ยงนี้
เที่ยงอ๋อ
บ่ายโมงคือ deadline แล้ว
อ๋อก็คือขายตั้งแต่เช้าถึงเที่ยง
ใช่ครับ6 โมงเช้าครับ
อ๋อค่ะ
มันมีออเดอร์สั่งไก่ไหว้ไก่อะไรเงี้ยสั่งตั้งแต่ตี 5อะไร
อ๋อค่ะเท่าไหร่90
ข้าวมันไก่2ห่อ90 บาทค่ะ
เดี๋ยวไปดูไอ้
ไม้
หมูกรอบ
เอาไปแล้ว400 บาท
หมูหยองร้านนี้อร่อยค่ะ มาทีไรต้องแวะซื้อค่ะ
ห่อเท่าไหร่อะคะ
52ค่ะ
52อันนี้1 ขีดหรือว่า เท่ากับนี่อันนี้เหรออันนี้2 ขีด
104 บาท
104 บาทอ๋ออย่างนี้1 ขีด
ขีดออกครับ เอาที่อร่อย10 ห่อ นะ10 ห่อหยิบให้10 ห่อ
เขามีไข่เปี๊ยะด้วย ไข่ชิ้นเท่าไหร่อะคะ
14 บาทค่ะ ไม่มีไข่ มีไข่15 บาท
อ๋อ นี่ขายยังไงอะ
นี่150 10 ชิ้น
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
130
130
นี่150นี่140
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
หมูหยองอร่อยค่ะ จัดไปเลย 10 ห่อค่ะ ที่นี่นะคะมีร้านขายผลไม้เยอะค่ะ
ไข่ตุ๋นขายยังไงอะคะ